สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการนับเวลาหรือว่าการจับเวลาในเกมนะครับ ซึ่งจะนำเสนอทั้ง สอง รูปแบบนะครับ ก็คือแบบที่แสดงเป็นตัวเลขแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็แบบที่เราทำเป็นแถบเวลานะครับ ที่มันค่อยๆลดเวลาลงไปนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาลุยกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ จะนำรูปภาพนาฬิกาเข้ามาก่อนนะครับ คลิกขวา Insert New Object นะครับ แล้วก็ Sprite นะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่านะครับ Pic Pic Timer นะครับ เป็นภาพพื้นหลังนาฬิกานะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกคลิก จากนั้นก็จะโหลดรูปภาพเข้ามานะครับ อันนี้จะนำมาเป็นภาพพื้นหลังนะครับ เพื่อให้มันสื่อความหมายได้ง่ายนะครับ แล้วก็ลดขนาดลงมานะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเอารูปมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ บางทีก็เราจะได้พื้นหลังสีขาวมาด้วยนะครับ วิธีนำสีขาวออกจากพื้นหลังรูปนะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นให้มาที่คลิกที่รูปถังสีตัวนี้นะครับ แล้วตรงค่าอัลฟาตรงนี้นะครับ ค่าดั้งเดิมก็คือ สองร้อยห้าสิบห้า ให้เราใส่เลขศูนย์ลงไปกด enter นะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นรูปตารางหมากรุกนะครับ หมายถึงว่ามันโปร่งใส เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกลงไปตรงสีขาวตรงนี้นะครับอ่าหนึ่งครั้งก็พอ ถ้าเราซูมเข้ามาใกล้ๆ จะเห็นว่าสีขาวมันหายไปแล้วนะครับ ถ้าเรามองเห็นตารางหมากรุกเนี่ยแสดงว่าสีขาวมันหายแล้วนะครับ จากนั้นลองปิดดูครับอ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ไม่มีพื้นหลังสีขาวแล้วนะครับ นี่คือวิธีการเอาฉากหลังออกนะครับ จากนั้นเราจะสร้างตัวหนังสือหรือว่าตัว text ขึ้นมานะครับ คลิกขวา insert new object แล้วก็มาเลือกเป็น text นะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า text timer นะครับ T E X T T I M E R นะครับ text timer กดปุ่ม insert นะครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกคลิกนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นก็มาปรับนะครับเรื่องของขนาดฟอนต์นะครับ ในที่นี้ผมจะเอาสัก ยี่สิบ ก็แล้วกันตัวหนานะครับ กดปุ่มโอเค แล้วก็ขยายกรอบขึ้นมานะครับ ให้มันเห็น แล้วก็ลดขนาดนี้ลงไปนะครับ การที่เราต้องการให้เห็นว่าตัวเลขเรามันพอหรือเปล่านะครับ เราจะเปลี่ยนจากคำว่า text นะครับ ตรงนี้นะครับ โดยการพิมพ์เป็นเลขสองหลักก็ได้นะครับ เช่น ศูนย์ ศูนย์ กด enter อย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็มาเช็คเอานะครับ เช่นถ้าต้องการให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ เราก็มา horizontal align นะครับ แนวนอนก็เลือกเป็น center อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ปรับเอานะครับอ่ะทีนี้นะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับอ่ะเราก็จะมากำหนดค่านะครับใน Event Sheet กันนะครับ เปิด Event Sheet ขึ้นมานะครับ อันดับแรกก็กำหนดค่าตัวแปรเวลาขึ้นมานะครับ คลิกขวา Add global variable ครับ จากนั้นตั้งชื่อตัวแปรนะครับ จะตั้งชื่อตัวแปรว่า timer นะครับ T I M E R เป็นแบบ number นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ add event นะครับ มาที่ system กด next ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ มาที่ on start of layout done นะครับ เมื่อเปิด layout ขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการตั้งค่าเวลาก่อนว่าเราต้องการให้เวลามีค่าเท่าไหร่นะครับในการเล่นเกม คลิกที่ add action นะครับ มาที่ system กด next ครับ แล้วก็ set value กด next ครับ จากนั้นมากำหนดเวลาครับ ในที่นี้ผมจะลองเอาสัก ยี่สิบ วินาทีนะครับ ยี่สิบ วินาทีดูนะครับ คลิกที่ปุ่ม done นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเวลาเท่ากับ ยี่สิบ แล้วนะครับ เราก็อยากให้นะครับ ตัวหนังสือตัวนี้นะครับ มันโชว์เลข ยี่สิบ ทำยังไงนะครับ เราก็มาที่ add event system กด next นะครับ แล้วก็เลือก every tick นะครับ every tick ก็คือให้มันอัปเดตค่านะครับ ตลอดเวลานั่นเอง กด done นะครับ แล้วก็มาที่ add action ครับ มาที่ text timer นะครับ เราจะให้ตัวแปรนะครับ แสดงผลผ่านทาง text ให้มาเลือกที่ set text นะครับ คลิกที่ set text เสร็จก็นะครับ ลบเครื่องหมายออกให้หมดนะครับ แล้วพิมพ์ชื่อตัวแปรนะครับ timer ลงไปตรงนี้แทนนะครับ พิมพ์ตัว T ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นตัวแปรนะครับ ชื่อว่า timer นะครับ ไม่ใช่ time ตัวนี้นะครับ time ตัวนี้คือค่าเวลานะครับของระบบนะครับ แต่ตัวแปรที่เรากำลังกำหนดตอนนี้จะมีสัญลักษณ์ลูกโลกสีเขียวอยู่ข้างหน้าก็คือ timer นะครับ ให้เลือกตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเลย จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบดูครับ อ่ะเมื่อรันขึ้นมาเห็นไหมครับ มันก็จะโชว์ว่าอ๋อเวลาที่คุณจับตอนนี้คือ ยี่สิบ นะครับ ถ้านะครับคุณอยากตั้งค่าเวลาเท่าไหร่คุณก็มาตรงนี้ครับดับเบิลคลิกขึ้นมา เช่น เปลี่ยนเป็น สามสิบ วินาที done นะครับ run อ่ะมันก็จะตั้งค่าให้เรา สามสิบ วินั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อตั้งค่าเวลาเสร็จแล้วอ่ะขอกลับเป็น ยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ done ทีนี้เราต้องการให้เวลามันลดลงนะครับทำยังไงนะครับอ่ะเราก็มาที่ add event ครับ system กด next เอ่อมาที่ล่างสุดเลยครับ every x second อันนี้คือเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ทุกๆกี่วินาทีนะครับ done นะครับ ในที่นี้ก็คือมีเหตุการณ์ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ done ทุกๆ หนึ่ง วินาทีให้ทำอะไรนะครับ เราก็มาที่ add action นะครับ มาที่ system กด next นะครับ เราจะให้ลดค่าตัวแปรลงนะครับ ตัวแปร timer นะครับ subtract from ก็คือลดค่านะครับ ให้ลดค่าทีละเท่าไหร่นะครับทีละหนึ่ง done ทุกๆหนึ่งวินาทีลดค่าตัวแปรลงทีละหนึ่งอ่ะเรามา run ทดสอบดูครับ ยี่สิบอ่าไหมครับหนึ่งวินาที ก็จะลดลงไปเรื่อยๆทีละหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อมันลดลงไปแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาเขียนค่าตัวแปรตรวจสอบด้วยนะครับ ว่า ถ้ามันถึงศูนย์แล้วก็ต้องให้มันหยุดนะครับ ถ้าไม่งั้นนะครับมันก็จะเป็นค่าติดลบไปเรื่อยๆนะครับวิธีการตรวจสอบทำไงนะครับ คลิกเมาส์ขวานะครับ ข้างหน้าเครื่องหมายเฟืองเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือก add ครับ แล้วก็เลือกเป็น sub event นะครับ sub event ตรวจสอบค่านะครับ มาที่ system ครับ กด next ครับ การตรวจสอบหรือว่าการเปรียบเทียบค่าก็คือ compare นะครับ compare variable กด next ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น less or equal นะครับ ก็คือน้อยกว่าก็ได้ เท่ากับก็ได้นะครับ ค่าใดค่าหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นจริงมันก็จะทำงานนะครับเราก็เลือกเป็น น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ done จากนั้น add action ครับนะ system กด next ครับ ให้ทำการ set value นะครับ set value ให้มีค่า timer มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ก็คือหมดเวลาให้มันโชว์แต่เลขศูนย์ ไม่ให้มันโชว์ค่าติดลบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามา run ทดสอบดูครับ จับเวลา ยี่สิบ นะครับ ดูว่า เมื่อมันลดนะครับไปจนถึงศูนย์นะครับ ค่าตัวเลขมันจะต้องไม่ติดลบนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ พอมันถึงศูนย์นะครับ มันก็หยุดนะครับ พอมันหยุดแล้วเราอยากทำอะไรต่อนะครับ เราก็ใส่ action ตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่น system go to layout นะครับ ไป layout อื่นนะครับ หรือไม่ก็ให้โชว์ pop up ให้โชว์อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ก็ใส่ action ตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อเวลาหมดนั่นเอง อันนี้ในส่วนของการแสดงแบบตัวเลขนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันแสดงเป็นแบบแถบเวลาลดลงเรื่อยๆนะครับอ่าทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมาที่แทรกตารางนะครับ แล้วก็จะเลือกตารางทั้งหมด สิบ คอลัมน์นะครับ สิบคูณหนึ่งอ่าแบบนี้ จากนั้นก็จะมาเลือกสีนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีเทาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิก จากนั้นก็จะทำการนะครับเซฟภาพนี้นะครับ โดยการชี้มาที่รูปนะครับ ชี้มาที่รูปให้เป็นลูกศรสีดำแบบนี้นะครับ คลิกขวา แล้วก็มาเลือกบันทึกเป็นรูปภาพนะครับ บันทึกเป็นรูปภาพ จากนั้นนะครับผมจะตั้งชื่อว่านะครับ พื้นหลังก็แล้วกันนะครับ บี จี บี จี Timer เป็นพื้นหลังของภาพนะครับ กดปุ่มบันทึกเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะกลับมาที่ Construct ทู นะครับ คลิกขวา Insert New Object นะครับ นำรูปภาพเมื่อสักครู่นี้เข้ามานะครับ Sprite นะครับ ก็จะตั้งชื่อ บี จี Timer พื้นหลังนะครับ กดปุ่ม Insert เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกคลิกนะครับ แล้วก็จะไปโหลดภาพ บี จี Timer เข้ามานะครับก็จะได้ภาพแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อได้ภาพแบบนี้เสร็จนะครับ มันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับจะย่อลงนิดนึง วิธีลบช่องว่างออกนะครับ ถ้าเราคลิกที่ crop แล้วนะครับ มันไม่หายก็ใช้เครื่องมือนี้นะครับ rectangle select นะครับคลิกตรงนี้ แล้วเราก็ทำการนะครับวาดเลือกเอาเฉพาะพื้นที่ที่เราต้องการเก็บไว้นะครับ ส่วนพื้นที่ไหนไม่ต้องการนะครับ เราก็ crop ออกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเหลือพอดีนะครับ เสร็จแล้วค่อยปิดลงไปครับ อ่าโอเคนะครับ ภาพมันใหญ่มากไม่เป็นไรนะครับ เราก็ย่อลงก็ได้นะครับ ทำการย่อภาพลงไปให้พอดีกับงานของเราก็แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับภาพนี้จะกว้างจะสูงเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับแถบเวลาที่เราจะสร้างต่อไปนี้นะครับ ก็คือคลิกขวาขึ้นมานะครับ insert new object นะครับ ในการเลือกแถบสีเนี่ยนะครับ เราเลือกได้สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือแบบ sprite นะครับ แบบที่สองก็คือแบบ Tile Background นะครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเราเลือก sprite เนี่ยนะครับข้อเสียของมันก็คือ จุด origin นะครับ หรือว่าจุด จุด origin ของภาพเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ถ้าเลือก Tile Background เนี่ยนะครับ ข้อดีก็คือ พื้นที่น้อยแล้วก็จุด origin มันจะอยู่ซ้ายมือให้เรานะครับ เวลาที่ภาพมันค่อยๆลดลงไปนะครับอ่ามันก็จะ ลดไปหาซ้ายนะครับ แต่ถ้าจุด origin อยู่ตรงกลางนะครับ ภาพมันจะหดเข้ามาตรงกลางนะครับ ซึ่งมันจะผิดลักษณะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแนะนำให้ใช้ Tile Background ง่ายสุดเลยนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Insert ครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกคลิก แล้วก็ทำการเทสีลงไปนะครับ มาที่รูปถังสีนะครับจะเอาสีอะไรก็แล้วแต่เรา แต่ทีนี้นะครับอย่าลืมเมื่อกี้เราเอาอัลฟานะครับให้เป็นศูนย์ทีนี้ต้องให้กลับมาเป็นเลขเดิมนะครับสองร้อยห้าสิบห้านะครับอ่ามันถึงจะเป็นสี แล้วก็เทสีลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ปิดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการนะครับอ่าย่อนะครับขนาดภาพนี้นะครับ ว่าเราต้องการให้แถบเวลานั้นนะครับ มีความกว้างความสูงเท่าไหร่นะครับ ก็ลองย่อดูครับ ให้เหมาะสมกับงานของเรากันแล้วกันนะครับ ทีนี้เพื่อให้ง่ายในการคำนวณนะครับ หรือว่าในการเขียนคำสั่งนะครับมาดูตรงนี้ไซส์ของมันนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ระบุตัวเลขให้มันเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมต้องการความกว้าง สองร้อย นะครับ ผมก็พิมพ์ สองร้อย พิกเซลไปแบบนี้นะครับ พิมพ์ สองร้อย ความสูงแล้วแต่เราจะย่อกันแล้วกันนะครับ กด enter อ่าตอนนี้มันก็จะเป็น สองร้อย แล้วนะครับ จากนั้นผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เพื่อจัดการง่ายนะครับ Control แล้วก็หมุนลูกกลิ้งเมาส์เข้ามาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมสร้างขึ้นมา สองร้อย นะครับ งั้นความสูงก็ให้มัน match กันก็แล้วกัน อ่ะ ทีนี้รูปนี้นะครับมันเป็นพื้นหลังเฉยๆนะครับ เพื่อเราอยากเห็น แต่ละกลั่นหรือว่าแต่ละแท่งที่มันลดลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะย่อลงไปนะครับ ให้มันกว้างเท่ากัน ให้มันกว้างเท่ากันกับรูปนี้ก็แล้วกัน ก็ซ้อนไว้ข้างหลังนะครับ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้ อ่าน่าจะได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อภาพซ้อนกันแบบนี้แล้วนะครับ อ่าซูมเอาออกมา อ่าขอเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึง ใกล้เหรียญไปโอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะนะครับให้ค่าแถบนี้นะครับมันลดลงนะครับ ได้อย่างไรนะครับ เราก็จะมาจัดการเรื่องของคำสั่งนะครับ ไปที่ Event Sheet ครับคลิกมาที่ Event Sheet นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ every นะครับหนึ่ง second เนี่ยทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ ตัวเลขนะครับมันจะลดลงไปตามค่าตัวแปรนี้นะครับ เราก็มากำหนดแถบ tile background นี้ให้มันลดลงเหมือนกันนะครับ มาตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะทำนะครับ ขอเพิ่มตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้ง่ายในการเขียนคำสั่ง คลิกขวาครับ add global variable นะครับ จะตั้งชื่อตัวแปรว่า bar นะครับ bar ก็คือแถบนะครับ ซึ่งแถบนี้นะครับมันจะเป็นแถบที่ เอาไว้คำนวณนะครับขนาดของแถบนะครับที่มันลดลงอย่างสม่ำเสมอในแต่ละวินาทีนั่นเองนะครับ ผมจะตั้งชื่อคำว่า bar bar time ก็ได้ bar timer นะครับ แถบ timer ก็แล้วกันนะครับ เป็นแบบ number นะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะเริ่มจากบรรทัดที่หนึ่งเลยนะครับ on start of layout ตั้งเวลา ยี่สิบ เราก็จะมาตั้งค่า bar time ด้วยนะครับ ว่าให้มันมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับ มันจะเป็นสัดส่วนตามค่าเวลาที่เราตั้งนะครับอ่ะ add action ขึ้นมา มาที่ system ครับ กด next ครับ set value กด next ครับอ่า ให้ค่า bar time นะครับ มีค่าเท่ากับ value เนี่ยลบศูนย์ออกนะครับ จากนั้น พิมพ์นะครับอ่า tile background พอดีไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับอ่าก็ขอใช้ชื่อ tile background กันแล้วกันนะครับ พิมพ์ตัว t ขึ้นมาอ่าแล้วก็จะเห็นละ tile background dot width นะครับ dot w ขึ้นมาเราจะเห็น width นะครับ ความกว้าง ความกว้างจริงๆก็คือเราตั้งไว้ สองร้อย ใช่ไหมครับอ่าสองร้อย แต่เราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันก็จะคำนวณนะครับตามความกว้างของแถบนี้แหละนะครับ tile background dot width นะครับหารด้วยนะครับตัวแปรเวลาก็คือ timer นะครับอ่ะพิมพ์คำว่า timer อ่ะเลือกตัวนี้ครับรูปโลกสีเขียว timer โอเคนะครับ ให้ความกว้างนะครับของแถบเวลาเนี้ยหารด้วยตัวแปรเวลานะครับที่เราตั้ง เราตั้ง สามสิบ มันก็หารด้วย สามสิบ เราตั้ง สิบ มันก็หารด้วย สิบ เราตั้ง สี่สิบ มันก็หารด้วย สี่สิบ นะครับขนาดของแถบเนี้ยนะครับ done โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้ค่าตัวแปรนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาให้นะครับแถบนี้มันลดลงนะครับ มาที่ add action ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับมาที่ tile background กด next ครับ ทำการเซตความกว้างของมันครับ ก็คือ set width นะครับ จากนั้นกด next ครับอ่าลบศูนย์ออกครับ ให้นะครับความกว้างของแถบนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ tile background นะครับ พิมพ์ตัว T ขึ้นมานะครับ เลือก tile background dot width อ่า dot w ก็คือ dot width นะครับ ให้ความกว้างนี้ลบด้วยอ่าลบด้วยเท่าไหร่นะครับอ่าในที่นี้ก็ให้เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ เปิดค่าวงเล็บขึ้นมา มีค่าเท่ากับ tile background นะครับ พิมพ์ตัว T ขึ้นมาอีกนะครับ tile background dot width เท่ากับค่าความกว้างของมันนะครับ ลบด้วยอ่าไม่ใช่ลบด้วยโทษที หารด้วยอ่าหารด้วยค่าเวลานะครับ ก็คือ timer T I M E R นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดอ่าเสร็จแล้วนะครับ หารด้วยตัวนี้แล้ว ทีนี้เราจะให้มันลดลงในอัตราส่วนที่เท่ากัน ให้บวกมันทีนี้ครับ ให้บวกด้วยค่าตัวแปร bar timer อ่าตัวแปร bar timer นะครับ B A R นะครับอ่า bar timer และก็ให้ค่าตัวแปร bar timer นี้หารด้วยนะครับ ตัวแปร timer ที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับอ่าอันนี้เป็นคณิตศาสตร์นะครับอย่าเพิ่งงงนะครับอ่า timer เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ความกว้างนะครับที่มันค่อยๆลดลง มีค่าเท่ากับความกว้างทั้งหมดนะครับ ลบด้วยนะครับ ค่าที่มันหารด้วย timer แล้วก็ให้มันบวกด้วยนะครับขนาดนะครับขนาดของแต่ละช่องที่มันลดลงที่มันสม่ำเสมอนะครับ ที่มันหารและสม่ำเสมอนะครับ คลิกที่ปุ่ม done ครับอ่าเดี๋ยวเรามา run ทดสอบดูครับ ว่าจริงไหมนะครับอ่าโอเค ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ อาจจะไม่เห็นชัดอ่าขอเปลี่ยนตัวนี้นะครับอ่า เพราะตอนนี้มันมีอยู่ทั้งหมด สิบ ช่องใช่ไหมครับอลองเปลี่ยนเป็น สิบ ดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ว่ามันลดลงทีละช่องเป๊ะๆไหมโอเค run แล้วเอาอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวเลข สิบอ่าเก้าเห็นไหมครับเนี่ย มันจะลดตามขีดที่เราแบ่งไว้สเกลมันจะเป๊ะเลยนะครับ แบบนี้นะสอง หนึ่ง ศูนย์อ่านะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับดูนะครับสิบ เก้าเห็นไหมครับ มันก็จะตรงกับตัวเลขนะครับที่มันลดลงนะครับเหลือกี่ขีด อ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้ามันตัวเลขเยอะกว่านี้ทำไงอ่าอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ยี่สิบอ่ามาดูซินะครับถ้าเป็น ยี่สิบ มันจะลงตัวไหมนะครับ มันก็จะเป็นช่องนี้หารสองอ่าทีละครึ่งอ่าเห็นไหมครับหารสองมาเรื่อยๆนะครับอ่าช่องนี้ก็จะไปเรื่อยๆหารสองไปเรื่อยๆนะมันจะลงทีละครึ่งขีดแล้วก็เต็มขีดครึ่งขีดเต็มขีดนะครับแปด สี่ สามอ่าสองเห็นไหมครับหายไปโอเคนะครับถ้านะครับตัวนี้เป็น สามสิบ มันก็จะแบ่งตัวนี้เป็น สาม อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ ลดลงไป นะครับ เราต้องการสัดส่วนใช่ไหมครับ เราต้องการอัตราส่วนที่มันลง แต่ละครั้งเนี่ยสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเราทำช่องให้มันพอดีนะครับ เช่นถ้าเราต้องการจับเวลา ยี่สิบ แล้วก็ทำยี่สิบ ช่องเนี่ยก็จะเป๊ะแต่ละขีดเลยนะครับ ถ้าเราทำสิบช่องแล้วจับเวลา สิบ มันก็จะเป๊ะแต่ละขีดนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพนะครับว่าการหารลงตัวสม่ำเสมอทำยังไงนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับเมื่อมันเป็นศูนย์แล้วนะครับ เราก็ควรจะเซตค่า child background นี้ให้เป็นศูนย์ด้วยนะครับมาที่ add action ตรงนี้นะครับ child background set width ครับ set width กด next ให้ค่ามันเป็นศูนย์นะครับ เมื่อ timer เป็นศูนย์นะครับ ความกว้างของ background ก็ให้เป็นศูนย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ สิบ run layout นะครับจับเวลา สิบ วินาที เราสามารถที่จะใช้ทั้งแถบและก็ตัวเลขผสมกันแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้งานของเรานั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองปรับโค้ดหรือว่าทำความเข้าใจโค้ดกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ